ไปเรื่อยๆค่ะ
คุณครู
ตรงนี้มันติดแล้วเห็นปะแต่ตรงนี้ไม่ติด แต่พอตรงใกล้ๆอย่างเงี้ยเราต้องปัดออก
ปัดออก
ขอบปัดออกใช่จะได้เป็นขั้น
ถ้าที่อาจารย์บอกอาจจะใช้เข็มแบนได้แต่นี้เราไม่ได้เตรียมเข็ม
เดี๋ยวปวดฉี่
เราก็หมุนไปด้วยค่ะเพราะพื้นที่มันใหญ่เราใช้การหมุน
เอา ไว้ชั้นสุดท้ายก็ได้ไอ้แบนขอบ
อืม
ทำให้ติดให้หมดก่อน
ใช่
ทำลานให้ติดให้หมดก่อนค่ะ จับให้ถนัดเหมือนจับปากกาค่ะ
แต่ปากกา
มือประคองนมค่ะแล้วก็อย่าง
เนี่ย
ต้องตั้งเข็มป่ะคะครู
ใช่ใช่
ต้อง
แล้ววนไม่ได้
ตั้งเข็มนะคะ
ตั้งเข็ม
หมุนไปเลย
ตั้งเข็มเสมอเสมอค่ะเหมือนที่อาจารย์เคยสอนนั่นแหละค่ะ
ถ้าสีส้มก็หมุนที่ส้มอย่างเดียว หมุนเบาๆเบาๆช้าๆช้าๆ
ที่มือเขาเก่ง
น้องเจินเข้าแทนคุณว่านเข้าแทนคุณว่านเลย
มากกว่า ไม่ทำพี่เจเจทำได้นะเนี่ย
น้องทำได้
แต่เวลานี้ก็ปัดออก เพียงแต่พี่ยังไม่เคยจับเครื่องเฉยๆพี่
อืม
น้องเจินเข้าแทนครูว่าน
ก็ฝึกได้ ปัดเร็วๆ
เดี๋ยวปาดเดี๋ยวเราค่อยปาดตอน
เดี๋ยวค่อยวนวน
เข้าเลยลูกถุงมือแจกถุงมือกันหน่อยเร็วเร็วใส่ถุงมือทุกคนเลยจะให้ทำทุกคนละค่ะ
วนตรงนี้ค่ะให้ติดให้หมด
เร็ว ใส่ถุงมือ
พี่
ถุงมือให้น้องหน่อยลูก
ขอด้วยจ้า
วนไปเรื่อย
ให้สัมผัสทุกคนลูกเวลาเรียนก็ต้องทุกคนต้องได้เรียน
หนึ่งคู่หนึ่งคู่
ๆช้า
พี่ใส่แล้วนะไปเข้าห้องน้ำเลยแล้ว
ๆโอ้โห